ประธานฝ่ายสาธารณูปการ ของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆรูป ขอเจริญพร ท่านชัยวัฒน์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านประยูร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านส่วนงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนกิจการของมหาเถรสมาคม ขับเคลื่อนโดยคณะสงฆ์ไทย ซึ่งในวันนี้คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นต้นแบบในการจัดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทุกๆคนที่ในวันนี้ได้มาเป็นขวัญกำลังใจกับวัดในเขตพื้นที่บ้านของเราที่รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในวันนี้ทุกๆคนทุกๆท่าน ก่อนอื่นนั้นต้องขออนุโมทนา ชื่นชมยินดี แล้วก็แสดงความดีใจ กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ ได้รับการพิจารณาคัดเลือก จากคณะสงฆ์ โดยภายใต้การนำของพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณ ในฐานะตัวแทนของมหาเถรสมาคม ได้พิจารณาคัดเลือกวัดทั้ง หกสิบสอง วัด ในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราทั่วทั้งจังหวัด ซึ่งมีหลายพันวัดมาก เรานั้นเป็น หนึ่งในจำนวนหลายๆพันของจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าถ้าในวันนี้เราก็เป็นหนึ่ง ในจำนวนหลายหมื่นวัดของประเทศไทย เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเพียง หกสิบสอง แห่งเท่านั้น ถือได้ว่าหลวงพ่อเจ้าวาดในแต่ละวัดนั้น ได้บริหารจัดการ ส่วนที่พระเดชพระคุณดูแลได้อย่างงดงาม โดยมีญาติโยมสาธุชนทุกๆคนทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือวัดวาอารามต่างๆ ซึ่งถือได้ว่ารางวัลหรือว่าโล่ประกาศเกียรติคุณที่จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดรวมถึง ทำพัดรอง ที่ระลึกถวายในโอกาสที่วัดของเรา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติประกาศเกียรติคุณให้เป็นวัดต้นแบบ ในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ภายใต้การดำเนินงานพัฒนาวัดตามแนวทางของห้าสอ ทุกๆรูปนั้นถือได้ว่ามีส่วนสำคัญ ในการทำให้กิจการพระพุทธศาสนาของเรา ได้เป็นหน้าเป็นตาเป็นศักดิ์เป็นสีของพระพุทธศาสนาโดยส่วนหนึ่ง ถือได้ว่านำเกียรติยศเกียรติคุณเกียรติประวัติมาสู่วัดวาอารามของเรามาสู่หมู่บ้านของเรา วัดของเราสะอาด วัดของเราสวยงาม วัดของเราเกิดการพัฒนา ในครบทุกด้านตามแนวทางของห้าสอ ก็ด้วยอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรภายในวัดทุกๆรูปรวมถึงชาวบ้านทุกๆคนทุกๆท่าน สมกับโครงการที่ว่าวัดประชารัฐสร้างสุข เมื่อปีที่แล้วได้รับเกียรติจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดโดยท่านอาจารย์พระครูมหาธรรมบาลมุนีเจ้าคณะอำเภอโพนทรายเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าวาดวัดบ้านต้นซึ่ง ถือได้ว่า เป็นเจ้าภาพหลักในการรับรองจัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในวันนี้ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการมอบเหมือนอย่างปีนี้เมื่อปีที่แล้วได้เคยกล่าวคำหนึ่งว่า คณะสงฆ์ถือว่าโชคดี ที่โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ถ้าเรามองแค่ตัวอักษรว่าวัดก็ดีประชาก็ดีรัฐก็ดีสร้างสุขก็หมายถึงว่าส่วนของวัดวาอารามพระภิกษุสามเณรส่วนของชาวบ้านส่วนของหน่วยงานราชการหรือว่าภาครัฐต่างๆร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาวัดวาอารามให้เป็นศูนย์กลางในทุกๆด้านเหมือนอย่างที่อดีตที่ผ่านมาวัดของเรานั้น ได้รับการยกย่องได้รับเกียรติจากชาวบ้านทุกทุกคนในสังคม ให้เป็นศูนย์กลางพัฒนาในด้านต่างๆทั่วทั้งชีวิตของประชาชนก็ว่าได้ ฉะนั้นโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขถ้าเราแยกออกมาเป็นตัวอักษรว่าวัดคือวอแหวนประชาคือพอพา รัฐคือรอเรือ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นวัดต้นแบบนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้รางวัลใดๆในโลกใบนี้เลยเพราะที่กระผมได้พูดมาคือวปล นั่นคือพระปรมาภิไธยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเราในฐานะ พระสงฆ์นิกรชาวไทยไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปก็ดีญาติโยมทุกๆท่านก็ดีได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย นี้อย่างสงบสุขได้ทำประโยชน์มากมายมหาศาล ก็ถือได้ว่าได้ตอบแทนคุณแผ่นดินในฐานะที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรางวัลในวันนี้พวกเราก็ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะวัดที่เป็นต้นแบบ ฉะนั้นการที่เราได้ดำเนินนโยบายการพัฒนาตามแนวห้าสอ ซึ่งเขาให้หลักไว้ว่าหนึ่งต้องสะสางสองสะอาดสามสะดวกสี่ถูกสุขลักษณะแล้วก็ห้าสร้างนิสัยอันนี้ห้าสอที่เราเมื่อพัฒนาแล้วจะทำให้วัดของเรานั้นมีความเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบมีความเป็นวัดสมกับเจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนาของสมเด็จบรมศาสดาจารย์คือพระพุทธเจ้าของเราว่าเรามีวัดเพื่อให้เป็นอารามคือคำว่าอารามแปลว่าเป็นที่รื่นรมย์เป็นที่มาแห่งความยินดีหมายความว่าพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัดต้องมีความสุขมีความผาสุกมีความยินดีที่จะอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมคือภายในอยู่ก็เป็นสุขคนภายนอกที่มาพบมาเห็นมาทำกิจกรรมภายในวัดก็ต้องยินดี ทุกๆคนที่มาภายในสถานที่ภายในศาสนสถานคือวัดวาอารามของเราเมื่อเข้ามาแล้วเข้ามาต้องเกิดความยินดีเกิดความสุขใจทำภารกิจทำศาสนกิจทำพิธีกรรมเสร็จแล้วกลับไปก็ต้องยังดีใจยังยินดีว่าโอกาสหน้าต้องกลับมาเช่นนี้อีกหรือวันนี้มาพรุ่งนี้ก็มาอีกวันพระนี้มาวันพระหน้าก็มาอีกเป็นที่มาแห่งความยินดียินดีที่จะอยู่ยินดีที่จะไปยินดีที่จะมานี้คือความหมายของคำว่าวัดทำความหมายของความว่าอารามในทางพระพุทธศาสนาฉะนั้นการที่เราดำเนินนโยบายพัฒนาวัดของเราตามแนวทางห้าสอถือได้ว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามถูกต้องตามพุทธบัญญัติถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคมไทยตามแนวบูรพาจารย์ของเราที่พัฒนาเช่นนี้มาโดยตลอดฉะนั้นเราก็เพียงทำวัดของเราให้สะอาดให้ถูกสุขลักษณะสร้างนิสัยพระภิกษุสามเณรภายในวัดหรือญาติโยมชาวบ้านต่างๆที่เข้ามาทำกิจกรรมภายในวัดหรืออาศัยสถานที่วัดในการประกอบศาสนพิธีต่างๆก็ทำให้เกิดความเรียบร้อยดีงามฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้เนื่องจากโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนี้มีตัวอักษรย่อว่าวปล.
พวกเราก็ต้องทำวัดของเราให้มันยิ่งขึ้นมากไปกว่านี้ คงไม่เพียงแต่ห้าสออย่างเดียวที่เป็นเพียง mission หรือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของวัด ผมเองในฐานะเจ้าคณะผู้ปกครอง อยากให้เราพัฒนามากไปกว่านี้อีกหนึ่ง ก็คือให้มันเป็นพันธกิจ หมายถึงว่าใครมาเป็นเจ้าวาดก็ตาม ใครมาดูแลวัดต่อจากเราก็ตาม ความสะอาด ความสวยสดงดงาม ความเป็นอารามของเรายังคงอยู่อย่างนี้ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลาน ฉะนั้นการจะทำให้เกิดขึ้นตรงนั้นได้ เราต้องวางเป็นพันธกิจเป็น mission หรือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่เราต้องทำให้เกิดอย่างนี้โดยตลอด ไม่ใช่ว่าพอหลวงพ่อจังหวัด พอคณะกรรมการฝ่ายสงฆ์การที่อำนวยการเรื่องโครงวัดประชารัฐสร้างสุข จะไปตรวจที จะไปสำรวจที จะลงพื้นที่ที เราก็ดูแลวัดของเราให้สะอาดสะอ้าน แต่ณปัจจุบันนี้เรานั้นมากกว่าวัดตัวอย่างแล้ว โครงการอย่างนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เหมือนโครงการของกรมการศาสนาสมัยก่อน วัดพัฒนาตัวอย่าง พอวัดไหนได้วัฒนาตัวอย่างแล้ว ทำภารกิจอย่างนั้นให้พัฒนาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อน ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็คงอยู่อย่างนั้น พอมาตรวจอีกที โอ้โห มีการ ตัวชี้วัดที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะได้รับการ ยกย่องเป็นวัดพัฒนาต้นแบบ ฉะนั้นในวันนี้พวกเราทั้ง หกสิบสอง วัด หกสิบสอง รูป รวมถึงชาวบ้านอีกจำนวนมากมายมหาศาล จาก หกสิบสอง หมู่บ้าน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นวัดต้นแบบ แห่งความสวยงาม แห่งความรื่นรมย์ที่เรามีวัดเป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราทุกๆคน ฉะนั้นถ้าเราทำวัดของเราให้เหนือกว่าห้าสอได้ ก็เลยอยากจะเสนออีกห้าสอในการทำเป็นภารกิจ เป็นพันธกิจต่อเนื่องไปว่าวัดหนึ่งละครับ เมื่อเข้าไปแล้วต้องเรียกว่าเปิดมุมมองเลยครับ เหมือนคนเราเหมือนกัน เราไม่รู้หรอกว่าเรามีดี เรามีความรู้อะไรมากขนาดไหน แต่พอเห็นปุ๊บแวบแรกเลยก็คือต้องสะอาดสะอ้านก่อน วัดก็เช่นเดียวกัน ไม่ต้องเข้าไปถึงในวัดก็ได้ แค่คนผ่านไปผ่านมา เห็นวัดเราสะอาด คนเราที่ผ่านไปผ่านมาก็จะชื่นชมยินดี ว่าท่านเจ้าวาดก็ดี พระภิกษุสามเณรภายในวัดแห่งนี้ก็ดี ได้ดูแลศาสนสถานอันเป็นที่เสด็จประทับอยู่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างดีได้อย่างยอดเยี่ยมแค่นี้ญาติโยมก็จะเกิดศรัทธาแล้วถ้ามีโอกาสที่เขาอยากจะทำบุญมีโอกาสที่เขาจะประกอบศาสนาพิธีต่างๆเขาก็จะนึกถึงวัดเราเป็นที่แรกฉะนั้นพระภิกษุสามเณรภายในวัดโดยการนำของเจ้าวาดก็ดีชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านก็ดีอันดับแรกต้องช่วยกันพัฒนาวัดให้สะอาดให้สะอ้านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้เป็นสอหนึ่งสอสอตัวที่สองก็คือสงบ วัดนั้นต้องเกิดความสงบ ใครผ่านไปผ่านมาต้องมีความสงบในฐานะที่เราเป็นศาสนสถานเป็นวัดที่มีแต่ความสงบมีแต่ความเรียบร้อยฉะนั้นในแต่ละวันในแต่ละปีบางวันเราสามารถใช้พื้นที่ของวัดในการสร้างสันทนาการต่างๆในการทำประกอบพิธีต่างๆตามเทศกาลอันนั้นไม่ว่ากันแต่อีกวันหนึ่งที่เหลืออย่างน้อยสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวันคงจะมีสักสามร้อยวันนะที่วัดจะมีความสงบร่มเย็นในฐานะเป็นที่รองรับเวลาคนเราไม่สบายใจวัดสงบคนก็อยากจะเข้าวัดเพื่อหาความสงบสุขฉะนั้นวัดต้องมีสอที่สองคือความสงบ สอที่สามก็คือสนับสนุน วัดนั้นต้องสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน ทุกส่วน เหมือนที่เราจัดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เหตุผลก็คือเพื่อไม่ให้สังคมปัจจุบันหรือว่าวัดวาอารามต่างๆเดี๋ยวนี้พวกเรามีความคิดในการเป็นเอกบุคคลในการเป็นเอกเทศมาก คนเองก็มีความเป็นส่วนตัวมากมีความเก็บตัวมากมีความเป็น introvert มากฉะนั้นเรามีโครงการแห่งอย่างนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนหรือเฉพาะสังคมไทยได้หันกลับมาย้อนว่าพวกเรานั้นอยู่ โดดเดี่ยวไม่ได้เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าชาวบ้านก็ดีพ่อค้าประชาชนก็ดีข้าราชการก็ดีนักบวชพระภิกษุสามเณรก็ดี ผู้มีความเรียบร้อยมีความดีงาม มีมากขึ้นในประเทศใด ประเทศนั้นย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พุทธเจ้าตรัสบทนี้หมายถึงว่าไม่ใช่พ่อค้าประชาชนอย่างเดียวที่จะเรียบร้อยเป็นคนดีหรือไม่ใช่พระภิกษุสามเณรนักบวชอย่างเดียวที่จะทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองมีองค์ประกอบทุกภาคส่วนในสังคมรวมถึงชาวบ้านพ่อค้าประชาชน ราชการนักบวชสี่องค์ประกอบในสังคมไทยต้องดีไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นวัดอย่างเดียวจะบอกว่าพวกเราเป็นนักบวชเป็นผู้ถือศีลสมถะเก็บตัวเงียบไม่สนใจสังคมไม่สนใจชาวบ้านเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าประเทศชาติอยู่ไม่ได้สังคมอยู่ไม่ได้ คณะสงฆ์ก็ดีวัดวาอารามก็ไม่สามารถสงบสุขอยู่ได้ข้าราชการก็เช่นเดียวกัน บางทีญาติโยมคิดว่าราชการก็ทำแต่หน้าที่ของเราไม่สนใจรากเหง้าวัฒนธรรมดั้งเดิมก็คือวัดซึ่งเป็นศูนย์รวมของสังคมไทย ปล่อยปละละเลยตามยถากรรม ถ้าเช่นนั้นประเทศชาติโดยองค์รวมก็ไม่สามารถพัฒนาไปให้ครบทุกด้านได้ ฉะนั้นโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขจึงสร้าง ให้ทุกๆคนสนับสนุนซึ่งกันและกัน วัดก็สนับสนุนกิจกรรมของชาวบ้านของภาครัฐของส่วนต่างๆ ส่วนต่างๆภาครัฐก็ดีชาวบ้านก็ดีก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์อุปถากวัดวาอาราม อันนี้เป็นสอที่สาม สอที่สี่ก็คือส่งเสริมซึ่งกันและกัน คำว่าส่งเสริมคือการให้เกียรติ คำว่าให้เกียรติ ถ้าเราให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา เรายกมือไหว้เขา เราอ่อนน้อมต่อเขา เขาก็อ่อนน้อมต่อเรา อันนี้เป็นหลักคุณธรรมง่ายๆของสังคมไทยที่ประพฤติกันมาตลอด แต่ยุคปัจจุบันมัน อาจจะลบเลือนหายไป โยมให้เกียรติราชการ ฉะนั้นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นที่มาแห่งความไว้วางใจ สอที่ห้าก็คือสร้างสุขตามโครงการสุดท้ายก็คือวัดประชารัฐสร้างสุข ทำยังไงเราถึงจะทำให้วัดของเรานั้นสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้อยู่ ที่เข้ามาอาศัยวัดวาอาราม ก็คือพระภิกษุสามเณรลูกพระลูกเณรที่อยู่ภายในวัดของเรา หรือญาติโยมที่มาอาศัยวัดมาแล้วต้องมีความสุขกายสบายใจออกไป เข้ามาที่วัด ครั้งใดต้องมีความสุขกายสบายใจ เพราะว่าวัดบางทีเป็นที่พึ่งสุดท้ายของสังคมระดับครัวเรือนของสังคมโดยทั่วๆไป บางทีหันไปไม่เจอใคร มีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ใจ เข้ามาวัดบางทีปัญหาหนักเข้าไปอีก ฉะนั้นวัดของเราต้องมีความสะอาดให้เขาอยากเข้ามา สองมีความสงบ สามสนับสนุน สี่ส่งเสริมให้เกียรติซึ่งกันและกัน และห้าสร้างสันติสุขภายในวัดให้เกิดขึ้น และใครเข้ามาอาศัยวัดก็ต้องเกิดสันติสุขภายในใจ ออกไปก็จะมีแต่ความสุข มีความสงบ มีแต่ความร่มเย็น ฉะนั้นผมเองในฐานะพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองในเขตคณะสงฆ์ภาคเก้าในนามของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคเก้าในนามของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกในพระนามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกกราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยการนำของพระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสังฆปาโมกข์เจ้าคณะอำเภอพระสังฆาธิการทุกรูปที่เห็นความสำคัญของวัดก็ดีของชาวบ้านก็ดีของข้าราชการก็ดีรวมถึงบุคลากรก็คือพระภิกษุสามเณร ในฐานะระดับต้นก็คือระดับวัดจัดโครงการมอบเกียรติคุณมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและพัดรองเป็นขวัญกำลังใจแก่วัดทั้งหกสิบสองวัดวัดอื่นที่ยังไม่ได้รับการพิจารณาอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจไปอย่าคิดว่าคณะกรรมการเอ๊ะใช้เกณฑ์ไหนพิจารณานะทำไมวัดผมไม่ได้ทำไมวัดนั้นได้วัดนี้ไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นครับตราบใดที่เรายังพัฒนาของเราเรื่องรางวัลนั้นเป็นของเรื่องของขวัญและกำลังใจหน้าที่หลักของเราก็คือทำวัดให้เป็นอารามคือเราอยู่เองเราก็ต้องยินดีใครผ่านไปผ่านมาเข้าวัดเราก็ต้องยินดีนะครับจากไปไปมาต้องมีความรื่นรมมีความยินดีถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเรานั้นยิ่งกว่าได้โล่ยิ่งกว่าได้แก้วอันประเสริฐมากกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้แล้วฉะนั้นรางวัลอันประเสริฐคือความสวยสดงดงามการทำสถานที่ประทับก็คือวัด ของพระพุทธเจ้าในฐานะพุทธสาวกในฐานะลูกของพระพุทธเจ้าให้เกิดความสวยสดงดงามนั่นคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีบุญกุศลไม่มีรางวัลใดๆจะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีกแล้วถ้าเราไม่ได้พัดรองไม่ได้โล่เกียรติคุณอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรที่เราได้นั้นคืออริยทรัพย์ทั้งเจ็ดประการคือความสงบความสุขแล้วเราอยู่เองด้วยจะมีอะไรความสุขไปกว่าสิ่งที่เราอยู่และสิ่งที่เราต้องดูแลรักษาคือสถานที่ประทับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะบรมครูในฐานะพ่อผู้ประเสริฐของเราฉะนั้นขอให้ทำไว้ในใจว่าถึงจะไม่ได้รางวัลสิ่งที่เราได้คือความสุขใจความสุขกายฉะนั้นญาติโยมที่ได้รางวัลนี้ขอให้ญาติโยมทุกๆคนรักษารางวัลเกียรติคุณประจำหมู่บ้านประจำวัดวาอารามประจำถิ่นกำเนิดของเราเช่นนี้ให้คงอยู่เช่นนี้ตลอดไปและสร้างเป็นภาระหน้าที่เป็นพันธกิจเลย นะโยมนะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ดีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็ดีถ้าไม่มีอยู่ในยุคของเราแล้วลูกหลานของเราก็ต้องรับรู้รับเห็นรับทราบฉะนั้นต้องสร้างอีกห้าสองให้เกิดขึ้นก็คือสะอาดสงบสนับสนุนส่งเสริมและสร้างสุขวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดต้องขอบคุณขอบพระคุณท่านข้าราชการทุกภาคส่วนโดยการนำของท่านชัยวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดท่านท้องถิ่นจังหวัดข้าราชการทุกภาคส่วนรวมถึงพ่อค้าประชาชนทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยการจัด โล่เกียรติคุณบ้างโดยการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ให้เกิดมีขึ้นเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะคนทำงานและการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์บูชาคุณงามความดีของญาติโยมที่มีกำลังใจมาช่วยพวกเราจงดลบันดาลให้หลวงพ่อเจ้าวาดทั้งหกสิบสองรูปหกสิบสองวัดมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นภายในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาและขอให้ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ตลอดปีและตลอดไปทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ
ครับ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตา